ยุ่งอีกแล้ว ยุ่งอีกแล้ว เนื้อสำริดนะต้องคิดเยอะนะเพราะเขาเป็นพระพิมพ์ปั้นนะพระพิมพ์ปั้นเนี่ยหลักวิธีการพิจารณาเนี่ยต้องพิจารณาอะไรบ้างอันดับแรกหยิบขึ้นมานะดูตะเข็บก่อนเลย พระพิมพ์ปั้นใช่ไหม ต้องดูตะเข็บก่อนมีไหมมีไหมมีไหม มีไหม ไม่มีตะเข็บนะไม่มีตะเข็บข้างไม่มีตะเข็บข้างวิ่งครับคราวนี้ต่อไปดูปูนขาวนะมีไหมมีไหมนะที่บอกว่าถ้ามีปูนขาวเนี่ยถ้ามีเก๊นะครับไม่ใช่มีแล้วแท้นะต้องไม่มีนะเพราะพระสร้างก่อนปี 2500 เนี่ยจะมีปูนขาวไม่ได้นะอันนี้เป็นปิดตายันยุ่งนะของหลวงพ่อทับวัดทอง เป็นพระปีลึกนะดูแบบเดียวกับหลวงปู่เอี่ยมเลยนะครับก็คือดูตะเข็บต้องไม่มีดูปูนขาวต้องไม่มี ที่เหลือนะครับเส้นสายลายเส้นนะครับจะนูนเด่นหรือไม่นะครับนั่นคือตัวชี้วัดความสวยนะ ถ้าสวย ก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับเห็นไหมแบบนี้นะครับดินเบ้าตามซอก นะยังมีให้เห็นนะแต่ไม่ต้องไม่เป็นปูนขาว แบบนี้นะครับ ดินเบ้ามีให้เห็น องค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะสภาพพระเนี่ยต้องบอกเลยว่าถือว่าสวย นะไม่มีร่องรอยของการแต่งเก่านะครับก็คือการตีลูกผ้าหรือการปัดด้วยกระดาษทรายนะถือว่า เป็นพระสวยเลย